รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นเดรสผ้าไหมสลาฟค่ะพี่เนื้อผ้าตัวเนี้ยจะลื่นนะคะ พี่เบาเย็นใส่สบายตัวเนี้ยผ้าสะอาดย่นนิดๆนะคะ ผ้าสวยมากๆเลยค่ะ พี่ผ้าไหมสลาฟนะ ผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่ตัวนี้เนื้อผ้าไม่ยืดนะคะ พี่ผ้าเบาเย็นใส่สบายค่ะ พี่ตัวเนี้ยงานนะคะ พี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะพี่แล้วก็กระดุมมุกนะคะ ตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลย แขนนะคะ พี่ใส่สบายเลยไม่ต้องกลัวนะคะ งานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้นะคะ พี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้นะคะ พี่ส่วนด้านหลังพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ผ้าเบาลื่นเย็นใส่สบาย เหมาะกับหน้าเหมาะกับตอนนี้เลยค่ะ พี่ผ้าดีมากๆตัวนี้นะคะ พี่ส่วนด้านหน้านะคะ พี่พิมพ์ลายแบบนี้รุ่นนี้อกหน้าผ้า 52 ค่ะ พี่ความยาวชุดอยู่ที่ 45 นิ้วนะ แขนยาว 17 นิ้วค่ะ พี่ตัวนี้ทรงสวยมากๆเลย แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะ รุ่นนี้พิเศษนะคะ พี่ให้พี่แค่ 239 เท่านั้น ผ้าดีมากๆตัวนี้พี่เอาไปแค่ 239 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะ พี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีดำนะ พื้นจะเป็นสีดำนะคะ พี่และลายเป็นแบบนี้นะ สวยมากๆค่ะ ตัวนี้ผ้าดีเลยให้แค่ 239 ค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ พี่พื้นจะเป็นสีขาว พื้นจะเป็นสีขาวมันจะออกครีมครีมนะคะ พี่ตัวนี้นะ และลายเป็นสีเขียวนะคะ พี่ตัวลายจะเป็นสีเขียวนะ ให้แค่ 239 ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ พี่สีสุดท้ายนะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้าเป็นฟ้าตุนๆแบบนี้นะคะ พื้นเป็นสีฟ้าและลายเป็นสีขาวนะคะ พี่ตัวนี้สวยมากๆค่ะ ให้พี่แค่ 239 เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งนะคะ พี่ตัวนี้จ่าย29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มพี่บวกรวมกับตัวอื่นได้เลยนะคะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่ผ้าดีมากๆผ้าไหมสลาฟนะ ให้พี่แค่ 239 เท่านั้นนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ พื้นสีขาวนะคะ พี่ออกครีมครีมลายเป็นสีพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ พื้นสีขาวนะคะ พี่ออกครีมครีมลายเป็นสีเขียวนะ สีนี้นะคะ พี่พื้นจะเป็นสีฟ้านะคะ พี่และลายเป็นสีขาวนะ ตัวนี้สีฟ้านะคะเรียกสีฟ้านะ สีนี้นะคะ พี่สีขาวนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ สีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่จะเป็นสีดำนะคะ พี่พื้นเป็นสีดำนะ และลายจะเป็นสีออกน้ำตาลครีมครีมนะคะ พี่สวยมากๆเลย ให้พี่แค่ 239 เท่านั้นค่ะ พี่ผ้าดีมากๆตัวนี้